ເຈົ້າເຮັດໃຫ້ຊິຍໍໄດ້ເຂົ້າບໍ່ເຈັບແອວ ບໍ່ໃຫ້ຊ່ອຍບໍ່?
45 โลได้เข่า ประมาณ 50 ครับ
ຂາດແຕ່ນ້ຳໃນເນາະ. ແລ້ງແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ນ້ຳບາດານມາກິນຢູ່.
ໝອນນີ້ນະ ຖາມໝູຖາມມາກໝອນ. ກາບທັກທາຍສະบายดีเด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็ทางต่างประเทศนำพี่น้องเนาะ มื้อนี้เบาลิอยู่ที่อันบ้านโพนสว่าง มาหาแม่ตู้ซอพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาได้สามเทื่อกับนี่แล้ว เบาลิมาสามเทื่อกับนี่แล้วพี่น้องเนาะ ก็พอดีว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีก็คือแม่สมนัสและกับแม่ตู้เฮือง เพิ่นได้ฝากเงินมาให้เบาลิเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ ที่เบิ่งเห็นแม่ตู้ซอพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ซื้อของซื้อเครื่องก็หลายอันหลายอย่างพี่น้องมาให้มื้อนี้นะเนาะ พี่น้องเอ๋ย เบาลิก็เฮ็ดเต็มที่แล้ว ก็คือมาหาแม่ตู้ซอก็สามเทื่อกับนี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบาลิสิซื้อหยังแน่ นี่แหละพี่น้องเนาะ ทำอิดเนี่ยไข่พี่น้องเนาะ ไข่นี่ วานนี้ซื้อให้แม่ตู้นะ อ๋อ ติดต่อพี่น้องเอ้ย แม่ตู้ซอ ถ้วยพร้อมได้นะพี่น้อง ถ้วยพร้อม ถ้วยพร้อม ใช้หลานน้อยบ่ นี่ๆๆ มานั่งนี่ก็ได้แม่ตู้ นั่งนี่ก็ได้ เอา สบายดี จับกล้องให้บ่
ข้อยคนบ่ได้เด้
สบายดี ให้เบาลิคนก่อนเนาะ
คน คน คน
หลายอันได้นี่
ข้อยยังเจ็บแขนอยู่ คนบ่ได้
น้ำก็
เอาหยังอันน่ะ สิ้นพร้อมบ่ แม่น ปอ แต่เบาลิเฮ็ดโหดแท้ ซื้อสิ้นพร้อม
สิ้นให้แม่ตู้ซอ คนไปกองไว้ก่อนเนาะ
คนไปกองไว้ก่อน
หลานมาสองบ่นี่
แม่นมาสอง ผู้อ้าย ผู้อ้ายแหละ
เอ้า
ให้ไปกินข้าว
โอ้ อยู่เฉยมื้อนี้เนาะ
น้องดาวน่ะไปเกี่ยวข้าว
สำบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้
น้องเดือนไปเกี่ยวข้าว น้องดาวไปเกี่ยวข้าว น้องเดือนยังอยู่ น้องนนท์ยังอยู่
<laughs> เนาะ ดีดีดี ช่วยกันเนาะ โอ้ ว่าโอลิซื้อหม้อใหม่แท้
ซื้อหม้อ ซื้อเครื่องลายอันแล้วพี่น้องเนาะ
โอ้ยมีเครื่องละอันไรแนวเนาะลูกเนาะ
เอามาอ้างเจ้าซื่อๆนะมานี่แม่ตุซอ
มานี่แม่ก็ดีมกดีใจแล้วเห็นของลูกมานี่แม่ดีมกดีใจ
บ่แม่นสิเอา
เจ็บแอวที่บ่บ่ได้
หมอนพร้อมบ่นะ
อ๋อแม่น ที่จริงผู้ใหญ่บอกให้ซื้อสองหน่วยแล้วไปปั่นตู้ขานหน่วยหนึ่งบอกเลยซื้อสี่
อ๋อ เออแต่โหดแท้
แล้วมาปั่นให้ตู้
โหดอลิเบาอลินี่
อะไรบอกว่า
ทั้งผ้าห่มกันหนาวพร้อมเฉพาะนะ
ผ้าห่มพร้อม
ปัดแต่โตโตมันก็อุ่นแล้วบัดน่ะ เนาะ
ยามหนาว
แล้วเฮ็ดให้สิย่อได้เข้าบ่เจ็บแอวบ่ให้ซอยบ่
45 โลได้เขา
อืม
ประมาณ50ครับ
อะไรกะ
อืมๆขาดแต่น้ำในเนาะ
ขาดน้ำใน
แล้งแล้วยังบ่ได้น้ำบาดาลมากินอยู่
ยังไม่ได้น้ำ
หมอนนี่นะ
นี่
ถามมุถามมากหมอน
คือไหม้แท้เบาดิ
หมอนตูนห่างเนาะ
โอ้โห
มือหนึ่ง
มอนซื้อจากห่างเลยอันนี้
โอ้ย หยัดไว้ก่อน
ผ้าห่มโตๆห่มบ่นะ
ผ้าห่มโตๆนี่
บ่โต
มาพริกนะเบาได้ซื้อซองถุง เอ้ย
มันหยังอันนี้ถ้วยเป็นแพ็คบ่ได้นี่
ถ้วยอันนี้ 5 ใบถ้วยนี่
จัก บ่ ด
โอ
พอได้ตา
้ โดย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  ดีใจดีใจลูกเอ้ย
แล้วมันหยังอันนี้มักพริก
บักพริกนี่เด้บักพริกตัวนี้ก็มี
โอ้เครื่องครัว
อ๋อ
แม่มาเห็นแน่ๆกับแม่ดีมกดีใจแหละ
เจ็บแอวไหมล่ะบอกเลย
ลูกซื้อมาตอดมาอุดหนุน หรือก็แม่ไปหาขอ
นี่น้ำมันทอดไข่นี่เด้อ
โดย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 
น้ำปลานี่ น้ำปลานี่ หู้เลยพี่น้องน้ำปลานี่อันนี้กินได้ประมาณเดือนไปเพราะว่าบ้านเฮานี่บ่ค่อยใช้อยู่แล้วน้ำปลา
ใส่เกลือบ่
เกลือส่วนมากนะเฮือนเบาหลีแฮมบ่มีน้ำปลา
บ่มีคือกัน
แล้วก็แบงนัวพร้อม เกลือนี่ซองนี่ไว้พัดแขวพร้อมเกลือนี่
ตั้งยาสีฟันเลยบ่ลูก
กินได้ กินได้จะ
พอดีแม่บ่มีเงิน
หลายปี
บ่มีเงินไปเอาเครื่อง
ไข่พร้อมบ่
ไข่ไก่นี่
ให้ลูกบ้าง
90หน่วยเอ้ยไม่90 พัน90 พัน โอ้ยนี่
แผงหนึ่ง
แล้วก็สิ้นเด้อเป็นตู้นี่นะเอ้า
โดยโดยโดย
สิ้น ให้เจ้านี่ ถือหนึ่ง
ไอ้กินนมผอมเนาะ
น้ำนี่เจ้ากินเบิดเจ้าก็เอาเตามันไว้ให้เด้อ
โดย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 
เตาใหญ่เนาะ มันสะอาดเด้น้ำ
เต้าใหญ่ เมื่อนั้นแม่ก็จับเอาช่องเต่าช่องเต่าเบื่ออุ้มโบราณไปตักน้ำอยู่พุ่นเนาะ
อ๋อ
น้องเพียงเงิน
แล้วหม้ออันนี้
หม้ออันนี้
ไว้ต้ม
หม้อนี่ อันนี้นะที่จริงเพิ่นบอกให้ซื้อหม้ออันเป็นแบรนด์นั่นแต่ว่าเบาหลีบ่ซื้อ
อ๋อ
เพราะว่าหม้อนี่มันเฮ็ดได้หลายอันหม้อตัวนี้
คอย แหละ
แกงหน่อไม้ก็ได้เนาะ
แม่นเพราะว่าคันเฮาสิซื้อหม้อแบนๆน่ะก็ ครับความเหมาะสมในการใช้ชีวิตของอันนั้นน่ะบ่เหมาะสมมาได้พี่น้อง
มัน
ก็สิทอดได้แต่ไข่เนาะ หม้อแบนๆนั่นนะ
อันนี้ทอดไข่ก็ได้
ทอดไข่โคชีสหมอเบนๆนั่น
แม่นอันนี้นะทอดไข่ก็ได้เด้นี่
อันนี้มันเห็นได้หลายอย่าง เอาตัวนี้เลยดี
นี่พี่น้องเอา
แม่ก็มักกับตัวนี้แหละ
ง่ายได้หมดตัว
โดย ไง
เอ้า
80บ่ได้หมอน
มันก็ของไทยเนาะ
ของไทยของลาวนี่มันตัว80นี่ได้หลายแล้วบาบอสไอ้บัดนี้ เนาะ
เออ เข่าพ่อบอกสอบบางอย่าง
เข้าเนี่ย เข้านะ เบาลี่
ผ้าห่ม
ซื้อน้ำมันนั่นซื้อน้ำแม่นี่แหละซื้อน้ำเท่าแม่เพราะว่าอันทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าซื้อน้ำอันแม่เจ้าก็ได้เพิ่นว่า
แม่
ก็เลยซื้อน้ำเท่าแม่เพิ่น
แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดเด้
มี 45โลก็เลยให้เพิ่น600,000ให้เพิ่น
อัน
45 โลเด้
ผ้าห่มจักพื้นคือถุงใหญ่แท้น่ะ
พื้นเดียวแล้วมันหนักพื้นใหญ่
เออ
เห็นแล้วตุ้มหลายคน
<laughs>
<laughs> ชื่อไปให้มาตู้ขานว่านี่นะครับชื่อพื้นน้อยตุ้มผู้เดียวนะ
น้อยเสียผ้าโตๆว่านี่ก็ได้หักบ่ใหญ่ส่ำนี้
แม่นมันโตๆอยู่แต่ว่าอันนี้นี่ตุ้มลูกหลานแล้ว
แม่บ่บอกว่านี่ก็ยัง
ชื่อเป็นตู้ แม่ตู้บ่บอก
โอ้ยไม่ตู้
เออ
อ๋อ
เนี่ยบอก
บอกแล้วเพิ่นหัดบอก
อัน
หลายๆอันอยู่
ว่านี่
พี่น้องเอ้ยได้หลายอันได้หลายอัน นี่ก็ ชื่อ บ่รวมเข่านี่เบิดหลายเติบได้นี่อันนี้หน่วยละ
โน่แม่นแท้
25เอ้ยบ่ลีชื่อนะ แล้ว25เบิดหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วเฮาสิอธิบายให้เพิ่นฟังอยู่ในอัน ผู้ใหญ่ใจดีกันไปแล้วจังโทษอธิบายให้เพิ่นฟัง
อืม
นี่มาฟังมาเบิ่งบ่
แม่ตู้จอไปเกี่ยวข้าวคู่มือบ่ตอนน่ะ
ไปโคเมือง
มายับเข้ามานี่แม่ตุ
ไปเลย
แม่นยับเข้ามาก่อน
เขาเนี่ยอยู่นาอยู่นาแม่อยู่นาแม่
เจ้าก็ยับเข้ามาโลด
เนี่ยมา
ยับเข้ามามอนไว้หมุนเด้อล่ะโอ้
ตังไม่
จัดหนักให้เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำก็ได้หม้อก็ได้
ยับเข้าเราเอ้ย ไปเกี่ยวข้าวโคเมือง
มื้อเท่าใดเจ้าไปเกี่ยว
เพิ่นจ้างมือเซนเช้า
แสนเช้า
ได้เงินเซนเช้าแล้วก็แม่ก็ไปซื้อข้าวมาสู่ร้านกิน
ชามาม่าบ่
แพงได้เนาะ
ซื้อข้าวมาม่า
ซื้อข้าวมา
อ๋อ
คันมาไปในนั้นแม่ก็บ่มีข้าวกิน
โอ้ดี
แม่ก็ไปหับจะไปหับจ้างได้แล้วก็ไป
แม่นบ่
คันมาไปก็บ่มีอันกิน
บ่มีอันกิน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้นี่กำลัง
แล้วไง
มีแต่ทากินเห็นยังบ่ได้
ชื่อจังได๋ผู้ ชื่อจะได้ผู้น้อยนี่
น้องเดือน
น้องเดือนตัวนี้ดิ
นะน้องนนท์
สามคนบ่หลานเจ้า
ผู้นี้ใช้ว่าเมื่ออยู่นำแม่แล้วตอนนั้นคือมาผู้หญิงนี่
สามสี่คน
มาอีกบ่
โอ้ยตอนยังน้อยอย่าไปนำแม่ตอนยังใหญ่แล้วมันมา
เอ้า
ให้เมื่อกับบ่เมื่อตอนนี้ ตอนยังน้อยแล้วไปนำแม่บัดนี้แหละเห็นอ้ายเห็นอ้ายเห็นเอื้อยอยู่พี่ก็เลยอยากอยู่นำเลยมา
อ๋อ โดย
แม่มานำแม่มานำเอาแม่บ่เมื่อ
คือจะกินได้หลายเฮิงอยู่ดอกไม่ตัวถ้วยก็ได้มื้อนี้
เท่าเดียว แม่นแม่นโอ้ยแม่ดีมกดีใจนะเว้ย เห็นลูกซื้อมาตอนนี้แม่ก็ดีมกดีใจแม่ไม่ได้ไปขอ สมัยนี้บ่มีขอมีแต่ของซื้อลูก ไปหาเขามีแต่ของซื้อคือน้ำแม่ตักได้อยู่น้องสาวพุ่นแม่ก็ไปตักเอาเสอันโถนี่แล้วแม่หาบบ่ได้เออ
อ๋อ อันนี้นะขวดเนี้ย ขวดนี้นะ
โกดอันนี้ฮะแหละ
มันแหนนขวดเนี่ย
เออ
บาดนี้นะขวดหัวเสือ
แล้วก็ไปตักเอามากินก็ได้หลายมื้อคันสิปากเมียผู้เดียวคันลูกหลานแล้วก็กินน้ำก๊อกเอาแถวนี้แหละ
แม่นบ่
ขอน้ำก๊อกแถว เพื่อนใกล้นี่ให้เขากิน
แม่น
แม่ไปตักเอาอยู่พุ่น
น้ำหัวเสือนี่9 ลิตรนี่9 ลิตรเด้แม่ตู้เอ้ยหิ้วบ่ได้ดอกแม่ตู้นะ9 ลิตร9 ลิตรก็9 โล
แม่หิวบ่ได้ หิวบ่ได้แม่หิวบ่ได้
หม้อก็ใหญ่ธรรมดาพอดีคักหม้อนี่
ก็ได้
น้อยกว่านี้ก็มีอยู่แต่ว่าบ่เอาน้อยกว่านี้มันเฮาแกงหน่อไม้ได้น้อยเนาะ
แม่นแหละอันนี้
หลานแม่ตู้ได้หลายคน
หมอใหญ่มันเฮ็ดได้หลายๆแนว
เนาะ มาแต่เช้าจังพ่อเพิ่นเนาะ
มาแต่เช้าจังพ่อเรียกแม่ตู้เพิ่นบอกนะฮะ
คันบ่มาแต่เช้า
นะ
ของสั่งไผสั่ง
เออ
ไหนแม่ตู้
มาให้อยู่เด้อว่าจ้องมือ
เออเจ้าบ่บอกให้โอ้
จ้องมือหันเป็นมาคบเพิ่น
อืม
ไปเกี่ยวเขา
แล่นไปลูกเอ้ยไปน้ำหมู่ก็ยันบ่ทัน
เจ้าบ่
พี่น้อง
ไปขี่รถน่ะก็แล่นขึ้นรถนำเขา
นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยมานี่แล้วไปบอก
ฉันบ่ได้เงิน
เอาเงินให้แม่ตู้ซื้อน้ำหวานกินก่อนแม่ตู้
บอก
เอา <laughs> ขอบใจเด้อลูกก็ไว้เงินซื้อ
เอ้ยขอบใจลูกเออ
น้ำหวานกิน
เออให้อยู่ดี
ได้จะขวดหนึ่งก็ขอบใจหลายๆฮะ
กับปู ใช้กับปูไม่ได้ใช้นี่
เอาเดี๋ยว
กระปูข้ามาให้ลูก
โอ้ยอย่าพาเด้อบ่บัดเบาลิเบิ่งน้ำแน่
เบิ่งได้ไหม
ไผ
กระปูคางกระปูนั่นคือว่าใส่น้ำ
โอ้กระปูได้นี่
ฮะ
ไปใส่น้ำแล้วมันตอนนั้นบ่มีน้ำ
บ่หลานเจ้านอนหลานผู้หญิงนอน
นอนหันแล้ว
บัดบ่มีแผ่นในขามันก็หนาวแล้วนี่แม่เฒ่า
บ่ หนาวได้ยินอยู่เสียงเพิ่นข้างหนาว เสียงเพิ่นข้างหนาวผ้าห่มกระบางหยาไอ้บ่โยบางกระบางแล้วว่ะ
เอาผู้เป็นชาวนะบ่
เออ
เพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้ผู้เห็นเพิ่นจังเทื่อ
ไปเกี่ยวข้าว
รับจ้างบ่
ได้ข้าวรับจ้างได้เงินมาแล้วมาให้ยาไปซื้อข้าว
อ๋อช่วยกันว่าซั่นซะ
ซื้อข้าว เออ เมื่อนั้นก็ซื้อ12 โลได้ไปได้เชนหนึ่ง
12 โล
12 โล อันเชน
น้ำนี่แหละได้ไปหาบ
เพิ่นเลยลดให้บ่เอา2 โลเพิ่นเอาแต่10 โล
<laughs>
เอาแสนหนึ่งว่ะ อันคือเห็นบ่
ข้าวมันเริ่มถึกแล้วบ่อยู่ทางนี้
ฮะ
ข้าวมันเริ่มถึกแล้วบ่
ได้น้ำบาดาล
ข้าวมันโลเท่าใดเลยข้าวสารมันโล10,000ข้าวเก่าโล 10,000 เออ
เออข้าวเก่าบ่น่ะ ข้าวไหม้ได้หอมม่องๆได้นี่
ข้าวใหม่บ่เนี่ย
แม่น
โอ้ยได้กินข้าวใหม่แหละ
นี่ก็ซื้อน้ำทะแม่แหละทะแม่อยู่เฮือนนั่นแหละเราขายมัน
อันนั้น เออโดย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  เออโดย
ตีเบิ่ง 45โลบ่ฮอด50โลก็เลยให้เพิ่น 600,000พี่น้องเอ้ยตางให้เงินเพิ่นเลยนะผู้ใหญ่เพิ่นบอกต่างพอได้
โดยโดยโดย เออ่ ตั้งให้เออ ตั้งให้
แม่น
ช่วยผู้เฒ่าผู้โอลูกเอ้ย
กูก็ พอได้กินน้ำส้มน้ำหวานว่านี่ก็
เออ
ถ้วยก็พอมีตักอยู่บ่นี่เด้
โอ้ยโทษก็หาเก็บมาหันแหละ
ก็ได้อยู่ว่านี่นี่
ตักอะไรเออ
มานี่ได้กินข้าวแล้วมานี่
ตัวใหญ่ มันนี่ยังมาทันได้เกียนเข่ามาทันได้หนึ่งหากมาเช้านี้
นี่ได้คือนานหนึ่งแท้
พอมาเอามันบ่มีน้ำมาแล้วตื่นมาเช้าแล้วลานทำไปตักเอาเฮือนหลังนี้แล้วไปตักเฮือนตรงนี้
โอ้มาสั่ง ว่าบ่มีน้ำมาเข้า
บ่มีน้ำมาเข้า
เออบ่มีได้ลูก
อดเอาเด้อแม่ตู้เด้อ ดินเจ้าบ่นี่นะดินเจ้าบ่
แม่น่ะดิน แม่นี่แล้ว
เอา ในอนาคตฟังเบิ่งยามแล้งแล้วเข้าแล้วน้ำเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีจะเจาะน้ำให้ก็มี
โดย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  โดยโอ้ย
พอได้
อันนี้ก็
จะโทษถอด
ใช้
มา
พอได้เลี้ยงหลานต่อเนาะ
คันพ่อใหญ่ใจดีนั่นนะก็ว่าอันนี้เจาะน้ำให้แม่นี่ก็ดีมกดีใจพ่อแม่ลำบากน้ำน้ำลูก ลำบากน้ำน้ำคันไปเจตักเฮือนโมบัดนี้โมนอนแล้วโตมาตะเกียวเข่า
ให้เจาะให้แม่แน่ เฮ็ดบาปเรา
อืมแม่นแหละ
เราเฒ่าเลยเออ น้ำในใครแน่
เออ
อันนี้ก็หา
ไปขอเฮือนหมูดูหลายเป็นอายหมู
เอา
นี่
บัดนี้เทื่อข้างๆกลางคืนมาแล้วบัด
ขอแม่น
บ่ได้ไป
ขอเงินหมู่ด้วยหลายก็เพิ่นสั่งคือว่าแหละ
เออแม่นแหละเออ
โยกตบมือนอนบ่ไป
คือ แม่โตนี่ก็ไปเอาก็ไปเอานะยามหมูนอน
เลย
ความลำบากนี่
แล้วโตมาแตะเกี่ยวเข่าบัดนี้
บ่ถึกไผบ่ฮู้ดอกเนาะ
อืม
แล้วก็นอนนอนอดเอาแจ้ง
อันนั้นบ่ ทอดกินบ่ไข่นี่ นี่ไข่30หน่วยนี่
เอ
ทอดกิน
อทอดกินแล้ว
ทอดให้หลานน้อยแล้วกิน
ทอดให้หลานเออ
ยังไม่ได้กินข้าวบ่บักหลานมันนี่
เพิ่น
อ้าวแล้ว ยังได้กินข้าวซ้ำ
ยังบ่ลก แน่
น้องหมายอยู่เฮือนบ่
บ่ได้นึ่งเขา จิซื้อไม่กิน ข้าวหันบ่ได้นึ่งซื้อไม่ลวกให้หลานบ่ได้ทันได้นึ่ง
อืม
กินยังป้อยไม่ได้ว่ะ
ข้าวเลย ลำบากแม่ลำบากลำน้ำนี่แหละแม่นี่
ไม่ก็มัน
ก็ลูกอันนี้ก็แม่ก็ดีมกดีใจ
เจาะมา
กันนั้นก็นอนน้ำตาก็ไหลบ่ให้หักน้ำตาไหลขึ้นอุกผู้เดียวลูก กันเห็นลูกมาสวยแบบนี้แหละแม่ก็ดีมกดีใจ น่าชื่นตาบาน
เข้าโรงเรียนน่ะแต่คนก็หลานเจ้าน่ะซุมื้อนี่
เอ้า ของมาหมดนะแม่อีแต่ไปกินอีนี่อยู่นะแม่บัดนี้มาหมด หนึ่งน้องเด่นสองน้องดาวสามน้องเดือน สี่น้องนุ่น สี่คนมาอยู่นะแม่หมด
มาอยู่ให้เจ้าเลี้ยงบัดนี้
บ่จักเว้าเลย บอกกัน
แสดงว่า
บอกให้แม่เอาเมื่อว่า
เฮือนแม่น้องเด่นนี่แฮ่ง กว่าเจ้าบ่ให้เขาจึงมาอยู่นำเจ้า
โอ้ย มันก็บ่มีหดดินหดดอนอยู่ไปอยู่ทงไห้ทงนา ยังบ่มีบนอยู่เลยปปุกเทียงไห้เทียงนานั่นก็ได้แล้วก็มาเลี้ยงพ่อใหม่อันแม่ว่าวันนี้คันว่าหาข้าวก็มาให้ลูกแหน่สิให้ยาผู้เดียวมาปั้น
อืม
ให้ลูกแบ่งให้ลูกในมาแน่ อันนี้เมื่อจะเลี้ยงแต่ผัวเพิ่นผู้เดียว ถือว่าเพิ่นมักผัวแฮงกว่าลูก ลูกในป้าได้ผัวป้าบ่ได้บาดนี้
ก็แห้งแล้ว
ทิ่มลูก
ก็แห้งแล้วโห
เอ้า
ว้าวเลย
คอเขาได้เลยเป็นเมื่อมาบรรลูกในนี้สัญญา
คอเขาก็คอมาคือกันบ่เด้
ฮะ
คอเมื่อมาคือกันบ่เขาก็ได้
ขอมาหนึ่ง
คือการบ่ได้เฮ็ดนา
แต่ละคนขอเมื่อมา
บ่ได้เฮ็ดนา
ไปกับมัน ความทุกข์เนาะพ่อตา
ทุกแม่เราก็ทุก
โอ้แม่ก็ทุกข์
อยู่พูดอยู่โคกก็
คันแม่เขาบ่ทุกข์ก็คือสิบ่ปบมาหายา
อยู่ในบ้านนี่บ่แม่กะ
บ้านนี้แหละหากบ่มีบ่อนอยู่
บ่มีบ่อยู่
มันหอมบ้านใหญ่
เพิ่
เพิ่นอยู่ไสล่ะ
นนอนนาบ่
เพิ่นอยู่ทุ่งนา
พูดแล้วอยู่นาบนแล้วนาโคก
อยู่นา
อืม
เพิ่นอยู่นาโคก
หากบ่มีให้มีนาจะให้ดอกลูกอ่ะ
ไปอยู่ดินไผล่ะ
ดินตัวเองนั่นแหละ
ดินแม่เขา ดินแม่เราปัน
เออ
แล้วก็ทุกข์คือกันเนาะบ่ถึงขั้นว่าทิ่มลูกแล้วทุกข์คือ
ให้
เราทุกข์เราบ่
กัน
ทุกข์
ได้ถิ่มลูก
ทุกนั่นแหละ
บ่แม่ว่านี่แหละคันว่าทุกข์ก็ยาเพิ่นยังน้อยยังนมลูกเอ้ยคือแม่ในปะเฒ่าแล้วจะมาเลี้ยงหลาน4-5 คนนี่เฮ็ดอะไรจะกุ้ม คันบ่ช่อยแม่ คันว่าสมมุติว่าไปหาได้แล้วก็มาแบ่งลูกแน่แบ่งมือหาผัวแน่บ่แม่นว่าสิให้ป้าผัวดอกทางใดก็ให้แพง
จักปีแล้วประมาณ
ให้เบิ่งแยง
แม่คนน้อยนี่
พ่อน้อยนี่จะมอง7 ปีนี่แหละ
บ่แม่เพิ่นนะประมาณจักปี
แม่ จากบ่
โอ้
อายุเท่าไหร่
2 ปีว่ะ
ฮะ
2 ปี
โอ้ โหเราอยู่พ้นนั้นหรือว่าอายุเรา
อายุแล้ว
ประมาณ
แม่น
โอ้
40บ่
อยู่ฮอด30 ปลายแล้วเฮ้ย
30บ่
40บ่ล่ะวะ
ฮอดแล้ว
อันได้ยินอยู่เพิ่นว่า อัน หาบกระตาหาบอันนั้นไปขอข่าวแถวนั้นแล้วพวกเขาสัมภาษณ์เพิ่นว่าแล้วถามว่าเฮือนอยู่ไสอู้อยู่หน้าเพิ่นละว่าไกลว่า แล้วเว้าได้ยินอยู่
เพิ่นเคยเล่าบ่ มีคนเคยสัมภาษณ์เพิ่นบ่
อ๋อตอนเพิ่นอยู่หลังนี้มีคนเคยสัมภาษณ์ หลังนี้หันตอนนั้นแม่บ่อยู่ เลยมีคนสัมภาษณ์เพิ่นว่าหั่นเด้
อืม
แล้วก็
สัมภาษณ์ให้วาง
แม่ก็บ่รู้จักแล้วจักบ่ายแล้ว
เนาะแต่ เรา
เออ
สัมภาษณ์
ผัวไปพูดนั้น
แม่ตุซออัน
โดย
แม่ตู้แพงพันนี่แล้วก็ไปอันเกี่ยวข้าวคือกันบ่
เกี่ยวนำกัน
ไปกับเจ้านี่บ่
ไป
บาดจะแห้งเฒ่ากับเจ้าแล้วเนาะ
โอ้ไปวันนี่ละเขาถามไม่ตู้ชอกับไม่ตู้เพลงพันอยู่ไส
ให้ถาม
พูนอยู่พูนอันพวกเจ้าของนา
เอ่อ
และแม่ละถามเห็นได้ลูกจังฮู้จัก อันเห็นในคลิปลูก
อืมโดย
เพิ่นละเอาเงินมาให้คนหนึ่ง50ไม่เท่าอันนี้50ไม่เท่าเพียงพัน50 เมื่อวานในบอลเกี่ยวข้าวหั่น
ไอ้ตนบ่ เพิ่นอีตนบ่
เพิ่นนี่ตน
<laughs>
เพิ่นละถามหาแล้วมา
เป็นหยัง
ค่าเกี่ยวข้าวว่า50หรือให้
เกี่ยว ค่าเกี่ยวข้าวบ่แม่นค่าจ้างค่าเกี่ยวข้าว ค่าเพิ่นจ้างก็แสนปลายแสนเช้า
ค่า ค่าต่างหากค่าน้ำใจ
เออค่าน้ำใจค่าอีตน
ค่าน้ำใจ
เอ
เพิ่นเห็นในคลิปเพิ่
อ
เขา
นเว้าหั่นนะ
ใช้ตำบักหุ่งเด้อล่ะเด้อมีบ่บักหุ่งตำ
เป็นให้ 50,000
บ่มี มีคนบักหุ่ง อยากตำบักหุ่งอยู่บ่กินได้อยู่ตำบักหุ่ง
หมอกี้น้อยบ่ได้ไปอยู่ฮั่นเวียดบ่มานี่โตกี้ เป็นหยัง
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້
ສາຍກັນບໍ່? ຮະ?
ບໍ່ເຄີຍປ່ອຍໄຫຼ
ຍັງວ່າ
ເພິ່ນບໍ່
ນ້ອງລາວເມືອ ຫຼານຢູ່ຕະຫຼອດ ບັດອ້າຍລາວມາ ຫຼານບໍ່ເຄີຍຢູ່.
ໂອ້
ຫວຽດຫັ້ນປ່ຽນກັນແລ້ວ ຜູ້ນ້ອງເມືອເຄີຍຢູ່ໄປນຳນ້ອງ ບັດນີ້ພໍ່ອ້າຍມາ ອໍ ແລ້ວບໍ່ເລື່ອງກັບອ້າຍ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໝໍຂີ້ນ້ອຍນີ້ບໍ່ເລື່ອງ. ໝໍອ້າຍເຂົາມາບໍ່?
ໝໍອ້າຍເພິ່ນມາແຕ່ເມືອງຫວຽດພຸ້ນ.
ໂອ້
ແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປ ຄັນໄປຫັ້ນກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ດອກ ອັນມີຫວຽດກໍໃຫ້ກິນຢູ່. ຫວຽດກໍໃຫ້ກິນຢູ່ ກໍໃນນັ້ນແຫຼະລູກເອີຍ ຄົນນີ້ວ່າທຸກຍາກເນາະ ຢູ່ນຳຍາດບັດກິນບໍ່ອີ່ມບໍ່ມີ ແລ້ວກໍແລ່ນໄປຫາຫວຽດ ຫວຽດກໍຄືດີຕົນ ແລ້ວກໍໃຫ້ກິນ.
ມີແຕ່ວ່າອັນນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ແມ່ຕູ້ຊໍໄປຫາທອດໄຂ່ເຮັດກິນໃຫ້ຫຼານກິນແລ້ວບັດນີ້.
ເອົ້າ ກ່ອນອື່ນກໍມີແຕ່ວ່າກັບຫຼານນັ້ນ ຍົກມືຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ ກັບຫຼານ ພາຫຼານເດີແມ່ຕູ້ເດີ. ເບິ່ງຊິບອກຊື່ເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນຊື່ວ່າແມ່ຕູ້ເຮືອງ ແລ້ວກໍແມ່ສົມມະນັດ ຊື່ເພິ່ນສອງທ່ານນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ຕູ້ເຮືອງ
ແມ່ສົມມະນັດ
ແມ່ສົມມະນັດ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຂອບໃຈເດີແມ່ຕູ້ເຮືອງເອີຍ ແມ່ຕູ້ສົມມະນັດບໍ?
ໂດຍ.
ຂໍຂອບໃຈເດີ ທັງແຕ່ແມ່ຕູ້ສອນນີ້ກໍດີມົກດີໃຈຫຼາຍ ແຕ່ເຫັນເຄື່ອງມາໃນແບບນີ້ ເຫັນເຂົ້າສານ ເຫັນໝາກເຜັດໝາກເກືອນະ ມີຫຼາຍອັນ ມາຖ້ວຍບ່ວງກໍມີຫຍັງຕັກ. ແມ່ຕູ້ສອນນີ້ດີມົກດີໃຈ ຂໍຂອບໃຈແມ່ຕູ້ເຮືອງເດີ ໃຫ້ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານເດີແມ່ຕູ້ເຮືອງເດີ ແມ່ຕູ້ສົມມະນັດກໍໄດ້.
ເພິ່ນກໍໂຮມເງິນກັນໄດ້ນີ້ມາໃຫ້ເນາະ. ຝາກມາບ່ອນດຽວ.
ຫາເງິນໃຫ້ໄດ້ ຫາເງິນໃຫ້ໄດ້ ໃຫ້ສົ່ງຫາ
ມັນບໍ່ເຫຼືອເງິນ
ບາດໃຫ້ໄດ້ມາ
ຊື້ຫຼາຍອັນຫຼາຍຢ່າງ
ເຂົາ
ນີ້ນະ
ທ່ານມາເຊົ່າໃຫ້ໄດ້ເຂົ້າມາແລງເດີແມ່ຕູ້
ໄວ້ຫຼານເຈົ້າຊື້ຂະໜົມເດີ
ສາທຸ
ໄວ້ຫຼານເຈົ້າຊື້ຂະໜົມ ປັນກັນຊື້ຂະໜົມ.
ໃຫ້ແມ່ຕູ້ແຕ່ງໃຫ້ເດີອີ່ຫຼ້າເດີ.
ແລ້ວກໍຂອບໃຈລູກທັງສອງນີ້ແຫຼະ ແມ່ກໍດີມົກດີໃຈ ທີ່ໄດ້ເຫັນອັນແບບວ່າເປັນອັນນັ້ນນີ້ ຄົນທາງເຂດເຮົາເອງ ແມ່ກໍດີມົກດີໃຈຊ່ຳລູກເອີຍຕົວເອງໄດ໋. ມາ
ມີແຕ່ວ່າໄວ້ຫົ່ມຜ້າໄດ້ ມັນກໍເປັນຕາອຸ່ນຢູ່ດອກ ຈັກວ່າໄດ້ລະ ບໍ່ເຄີຍອຸ່ນ.
ແລ້ວຜ້າໂຕ
ຈັກວ່ານີ້ກໍຢ້ານເພິ່ນຊິເພີ່ມຜູ້ສາວຫັ້ນປ່ຽນເອົາກໍບໍ່ຈັກເລີຍລະແມ່ນີ້
<laughs>
ເພິ່ນໜາວ ເພິ່ນຄ້າງໜາວຢູ່ໃດ໋ ຄືນນີ້ກໍໜາວ ເພິ່ນວ່າໄປຜ້າຫົ່ມບາງ ເພິ່ນວ່າ.
ເອົາລົງເດີແມ່ຕູ້ ເອົາລົງ.
ສາທຸ.
ເອົ້າ ມີແຕ່ວ່າ
ໜຶ້ງເຂົ້າພໍແລ້ວຈຶ່ງເຮັດສູ່ເຂົາກິນລູກເອີຍ.
ແມ່ນ ລອງມາເຂົ້າໃໝ່ນີ້ເບິ່ງ ມັນ
ແມ່ນ
ເຂົ້າໃໝ່ນີ້ເຮົາມາມັນໃນໄວ້ ແລ້ວກໍມັນໜຶ້ງໄດ້ງ່າຍ.
ໂດຍ ຮັກແມ່ມາແລ້ວເຊົ້ານີ້ ໄດ້ນ້ຳມາ
ໄວ້ຕອນແລງພຸ້ນລະເນາະ.
ເປັນຕອນແລງ ແມ່ຊິມາກິນ ນ້ອງເບິ່ງດີມົກດີໃຈເດ້.
ໄດ້ໝໍ້ ທັງໝໍ້ທັງໄຂ່ທັງອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເບິ່ງກ່ອນ ມີແຕ່ບວກຂຶ້ນເລີຍຫະ ຊາວເຮືອນກັນເລີຍລູກເອີຍນະ. ຝາຫັ້ນຈົນເປື່ອຍ ທາງນັ້ນຈົນເອົາສັງກະສີ.
ທີ່ຈິງເພິ່ນບອກໃຫ້ຊື້ໝອນໜ່ວຍດຽວ ແຕ່ວ່າລູກຊື້ໃຫ້ສາມໜ່ວຍ ຢ້ານມັນບໍ່ຄູ່ກັນ. ລາງເທື່ອຫຼານຈະເອົານອນແດ່ເດ້ ກໍເລີຍຊື້ໃຫ້ສາມໜ່ວຍເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກໍເຮັດຜ້າຫົ່ມກໍຜືນໜຶ່ງເນາະ ຕາມທີ່ເພິ່ນບອກແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕາມທີ່ເພິ່ນລາຍງານມາ. ນີ້ເດ້ ນ້ຳໃນກໍໄດ້ແລ້ວ.
ມາທີ່ພຸ້ນຂ້ອຍກໍບອກ ເຂົາວ່າມາພີ້ ເອົ້າ ເຂົາວ່າຂ້ອຍບອກເຈົ້າ ເຂົາໃຫ້ຢູ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ ເອົາໄວ້ໃສ່ເດີ ຖົງຢາງເດີນີ້ນະ ໄວ້ໃສ່ ໄວ້ໃສ່ນັ້ນໃສ່ນີ້. ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ສົມມະນັດ ແລະກໍແມ່ຕູ້ເຮືອງຫຼາຍໆເດີ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ພາລະກິດນີ້ກັບເບົາຫຼີມາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍຄລິບນີ້ເບົາຫຼີກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ.